สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับโบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโบจะมารีวิวผลิตภัณฑ์จาก Tinynose ค่ะ เหตุนี่นะคะเกิดจากเมื่อวานเนี่ยโบไปเดินงาน บี บี มา แล้วโบก็รู้สึกว่า Tinynose เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ที่แบบพัฒนาขึ้นมาใหม่เยอะมากๆ แล้วโบเชื่อว่ามีคุณแม่หลายๆคนเนี่ยยังไม่ทราบว่าแต่ละอย่างเนี่ยเขาใช้อะไรยังไงใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะโบจะมารีวิวผลิตภัณฑ์แต่ละตัวว่าเป็นอะไรบ้าง หรือว่าใช้ยังไงใช้ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ สิ่งที่ทำให้โบรู้จัก Tinynose เลยเนี่ยก็คงจะเป็นทิชชู่เปียกนะคะ ที่เป็นทิชชู่เปียกน้ำเกลือนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะ เพราะว่าตอนที่รู้สึกว่าโบไปเจอ Tinynose เนี่ยโบจะเจอในงานแฟร์ บี บี นี่แหละ แล้วโบก็ไปซื้อของเตรียมคลอดแล้วโบก็ได้มานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวที่เป็นผ้าเปียกน้ำเกลือนี่นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะใช้ได้ตั้งแต่ศูนย์เดือนขึ้นไปเลยทุกคน ก็คือว่าเขาเคลมเลยนะว่าสามารถเช็ดขี้มูกแห้งๆที่จะติดอยู่ที่จมูกของเด็กน้อยได้โดยที่ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะ ซึ่งตัวนี้นี่นะคะเขาก็ปราศจากพวกสาร เอส แอล เอส หรือว่า เอส แอล อี เอส นะคะ หรือว่าสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่างๆนะคะ ก็คือว่าแบบบอบบางสำหรับเด็กมากๆเลยนะคะ แล้วคุณแม่บางคนนะคะ อาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วตัวสีม่วงล่ะ ตัวสีม่วงนี่นะคะ มันจะเป็นกลิ่นองุ่นค่ะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะสามารถใช้ได้กับเด็กที่มีอายุ สาม เดือนขึ้นไปนะคะ เพราะว่ามันมีการแต่งกลิ่นใช่ไหมคะ แต่ว่าทุกคนรู้ไหมว่ากลิ่นองุ่นนี่นะ เวลาที่สมมติว่าเราเช็ดปากน้องเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นทิชชู่เปียกธรรมดาเนี่ยเด็กๆจะชอบเบือนหน้าหนีใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาทำการทดสอบมาแล้วค่ะ ว่ากลิ่นองุ่นเนี่ยเด็กๆจะค่อนข้างชื่นชอบแล้วก็ไม่เบือนหน้าหนีนะคะ และ Tinynose นี่นะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขามีอยู่ สอง ขนาดใช่ไหมคะ ก็เป็นขนาดแพ็คเล็กแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นแพ็คละหกห่อนะคะ กับแพ็คใหญ่ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนเขามีขนาดนี้มานะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะมีถึง แปดสิบ แผ่นเลย แล้วก็เป็นผ้าเปียกน้ำเกลือเหมือนกันนะคะ โอเคว่าทิชชู่เปียกทุกคนพอรู้จักกันแล้วล่ะ ซึ่งตัวต่อไปนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัว Magic Water นะคะ เขาจะมี สอง ขนาดค่ะ ซึ่งตัวนี้จะพกพาง่ายมากๆ Magic Water นี่นะคะ ก็คือสมชื่อเลย เขาจะเป็นเหมือน cleansing water ทุกคน ก็คือใช้แทนน้ำเปล่า โดยที่เราไม่ต้องล้างน้ำออกนะคะ เหมือนน้ำสบู่เลยค่ะ ตัวนี้นี่นะคะ สามารถที่จะช่วยขจัดกลิ่นแบบกลิ่นอาหาร หรือว่ากลิ่นแบบปฏิกูลต่างๆ ที่ติดตัวลูกเรา เช่น เราจะต้องขับรถอยู่แล้วลูกเราเนี่ยเกิดแบบอื้อแตกขึ้นมา อ่า ต้องเปลี่ยนแพมเพิร์ส แล้วตอนนั้นไม่มีห้องน้ำ เราสามารถที่จะใช้ตัวเนี้ยชุบกับสำลีหรือว่ากระดาษนะคะ เช็ดให้น้องได้เลยนะคะ ก็จะช่วยทำความสะอาดได้แบบปลิดทิ้งเลยทุกคน ทำให้ขจัดกลิ่นที่แบบไม่พึงประสงค์ออกไปได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็อ่อนโยน แล้วก็ปราศจากสารอันตรายการระคายเคืองต่างๆเหมือนกันนะคะ เด็กๆเนี่ยสามารถใช้ได้โดยแบบไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ผิวไม่แห้งด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีสารสกัดจากอะโวคาโดค่ะ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปกันที่ตัวต่อไปเลย และตัวต่อไปนะคะทุกคนจะเป็นตัวนี้เลย Baby Bath Fun Grape นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นองุ่นอ่อนๆนะคะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นสบู่ค่ะปราศจากสารอันตรายเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาผ่านการวิจัยจากประเทศอิตาลีนะคะ ซึ่งเขาเขียนเลยนะว่า made in Italy และตัวนี้มีส่วนผสมของสารสกัดจากข้าวสาลีนะคะ ที่จะช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับผิวของลูกนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกก่อนเลยนะว่าไม่ใช่แค่ซอนฟาที่ใช้นะคะ เพราะว่าโบเนี่ยก็ใช้ด้วย แล้วไซส์เนี้ยพกพาง่ายมากๆ สะดวกมากๆเลยไซส์เนี้ยจะเป็นไซส์ สองร้อยมิลลิลิตร ส่วนไซส์เนี้ยเนี่ยจะเป็นไซส์ ห้าร้อยมิลลิลิตร ซึ่งตัว ห้าร้อยมิลลิลิตร อ่ะใช้อยู่ที่บ้านนานมากกว่าจะหมด ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะ สองร้อยมิลลิลิตร ก็เอาไว้ติดกระเป๋าเวลาที่เราจะต้องเดินทางหรือว่าออกไปข้างนอกค่ะ และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเขานะคะทุกคนก็คือตัวนี้เลยตัว Mega Moist Grape นะคะ ก็คือเป็นครีมบำรุงผิวนะคะ ที่มีกลิ่นองุ่นบางๆเหมือนกันเลยค่ะ ตัวนี้นี่นะคะก็จะมีสองไซส์เหมือนกันเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโลชั่นที่แบบมีเนื้อเข้มข้นมากตัวนี้โบปลื้มมากพอเข้าหน้าหนาวแล้วโบก็จะแบบขอใช้ของลูกด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของแบบอะโวคาโดแมคคาเดเมียต่างๆนะคะ ที่จะทำให้ผิวของลูกเราเนี่ยชุ่มชื่นแข็งแรงนะคะ หลังอาบน้ำก็คือว่าหลังอาบน้ำไม่เกินห้านาทีนะทุกคนในนี้ก็เป็นเคล็ดลับเลยที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยผิวไม่แห้งก็คือเราต้องรีบทาโลชั่นตัวนี้ลงไปนะคะ แล้วก็ Tinynose เขาก็ทำออกมาสองไซส์เหมือนเดิมเอาใจคุณแม่สายเดินทาง แล้วก็เอานี้เอาไว้ติดบ้านได้นะคะ และตัวนี้เนี่ยนะคะ ทุกคนเขาก็สามารถที่จะใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเหมือนเดิมนะคะ แล้วทุกคนสังเกตไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ของ Tinynose ทั้งหมดเนี่ยนะเขาสามารถที่จะใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ ยกเว้นตัวนี้ตัวนี้ที่อาจจะต้องรอจนถึง สาม เดือนหน่อยเพราะว่ามันมีการแต่งกลิ่นบางๆจากทิชชู่เนาะทุกคน แต่ว่าตัวเนี้ยใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยมันเป็น list ของที่แบบต้องเตรียมตอนที่แบบลูกๆจะคลอดเลยนะ เพราะว่าโบเนี่ยก็รู้จัก Tinynose ในตอนที่กำลังไปเตรียมซื้อของเตรียมคลอดเหมือนกัน ก็ตอนนั้นก็เป็นคุณแม่มือใหม่นะคะ แล้วอย่างเนี้ยก็จะเป็นของพรีเมียมต่างๆ ซึ่ง Tinynose เนี่ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนของพรีเมียมไปตามฤดูกาลต่างๆนะคะ ใครที่เป็นสาวก Tinynose อย่างโบ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เขามีนอกจากทิชชู่เปียกคืออะไรนะคะ ก็ลองดูคลิปนี้ดูนะคะ เพราะว่าโบก็มารีวิวให้ดูแล้วเนาะว่าแต่ละตัวใช้ยังไงใช้ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่บ้างนะคะ แล้วก็มีหน้าที่อะไรนะคะ บางบางคนเนี่ยไปที่บูธหรือว่าไปที่หน้าเพจแล้วอาจจะงงๆว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยใช้อะไรยังไงนะคะ ดูคลิปนี้โบว่าน่าจะเข้าใจขึ้นนะคะ และนี่นะคะก็เป็นการรีวิวผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจาก Tinynose ค่ะ ซึ่งทุกคนอันนี้ตัวเนี้ยโบใช้จริง ทุกคนจะเห็นว่าโบใช้แบบแท็กบ่อยมากแท็กให้แบรนด์บ่อยมากนะ เพราะว่าใช้จริงๆ แล้วก็มารีวิวเองจริงๆนะคะ และถ้าเกิดว่าใครเนี่ยคะสนใจผลิตภัณฑ์ของ Tinynose อยู่นะคะ ก็ลองมาดูคลิปนี้มาดูรีวิวก่อนได้ว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้น่าสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนน่าสนใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าตัวไหนใช้ยังไงนะคะว่าเขามีของเยอะจริงๆ และเดี๋ยวโบเนี่ยนะคะจะทิ้งช่องทางของ Tinynose ไว้ให้ด้วยนะคะเผื่อว่าใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามหรือว่าสั่งซื้อกับ Tinynose ได้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะโบต้องขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าเนี่ยอยากให้โบรีวิวอะไรอยากให้เอาแบรนด์ไหนมารีวิวอะไรอย่างเงี้ยบอกโบได้เลยนะคะคอมเมนต์มาก็ได้หรือว่า inbox มาก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวโบจะทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้อีกค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ แล้วกลับมาพบกับโบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ